Captain, plane ready for takeoff.
สวัสดีทุกคนครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กันในเกม Sky Combat นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาเริ่มทำการรู้จักกับการบังคับนะฮะเขาบอกให้เราไปด้านซ้ายนะครับ นี่เราเอียงไปด้านซ้าย คราวนี้ไปด้านขวาครับ
Critical speed.
คราวนี้ไปด้านบน
Critical speed.
คราวนี้ลงมาด้านล่างฮะ นี่ครับ
Critical speed.
มันก็
Radar emission.
แล้วก็เป็นการยิงครับ
Critical angle.
คราวนี้นะครับเป็นการนะครับ overdrive ครับ เร่งความเร็ว
Critical speed.
นี่นะครับ เมื่อเราทำการล็อกเป้านะฮะ เราก็ปล่อยจรวดมิสไซล์ของเราออกไป โอ้โห สุดยอดเลยฮะ นี่นะฮะ สำหรับเกมนี้นะฮะ เมื่อกี้ก็เป็นการนะครับ ทดสอบการบังคับนั่นเองนะครับ ในการเริ่มเล่นครั้งแรกนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะ เราก็ทำตามที่เขาบอกทุกอย่างนะครับ ในขั้นตอนแรกๆเลยนะครับ นะครับ รับมา หนึ่งพัน ครับ แล้วก็ yes ครับ คราวนี้เขาให้เราไปซื้อเครื่องบินนะครับ นี่นะครับ เป็นการซื้อในราคา หนึ่งพัน อ่า สี่พัน นะครับ หนึ่งลำ นะฮะ เราสามารถเลือกได้ไหม น่าจะเลือกไม่ได้นะครับ ช่วงแรกก็ yes ไป แล้วก็เลือกนะครับ สล็อตในการ นี่ครับ เป็นจรวดนะครับ ที่ยิงรถถังนั่นเองนะครับ หนึ่งพัน แล้วก็เยียดไปก่อนนะครับ แล้วก็แบ็กกลับไปก่อนนะครับ แล้วก็ออกสู่สนามรบเลยนะฮะ
Captain, plane ready for takeoff.
เรามาเริ่มนะครับ เรามีทั้งหมดสองลำนะ
Over G.
เรามาดูการเล่นนะฮะ นะครับ ฝั่งแดงนะครับ ฝั่งฝ่ายตรงข้าม ดูเรดาร์ด้านบนด้วยนะครับ บนซ้าย ข้างหน้าเราฮะ สองกิโลเมตรล็อกเป้าแล้วฮะ ไปฝั่งซ้าย ยิงไปเรียบร้อยไปหนึ่ง
Radar emission.
เรียบร้อยไปสอง จรวดมิสไซล์ยิงเราครับ อือหือ
Critical speed.
จรวดมิสไซล์ยิงเราอีกแล้วครับ อือหือโอ้โห มันยิงเราเหลือเกิน
Critical speed. Critical speed.
โอ้จรวดเราหมดแล้วฮะ
Critical speed.
เรามายิงจรวด เอ่อ รถถังครับ
Radar emission.
โอ้มิสไซล์มาครับ ต้องหนีโอ้มิสไซล์ตามอยู่นะครับตอนนี้
Critical speed.
โอ้โห เดี๋ยวเราเอาคืนครับ
Out of fuel.
เจอแล้วฮะ ร้อย จะหนีไปไหนพ้น
Hit.
ร้อย โอ้มีตัวมีตัวหนึ่งตามเราอยู่ฮะอือ
Critical speed. Radar emission. Critical speed.
เป็นไปสอง
Critical speed.
จรวดเราหมดแล้วนะ
Hit.
เรียบร้อย ตอนนี้เราจรวดเราหมดแล้วนะ เหลือแต่จรวดที่เป็นจรวด จรวดยิงรถถัง เราต้องไปตรงนี้ครับ ตอนนี้เราเบรกอยู่นะฮะ เบรกอยู่ เบรกอยู่
You're flying too low. Head upward. Plane fixed, fuel, and ready to go. You're flying too low. Head upward.
เรามีจรวดแล้วฮะ เราไปรับจรวดแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวเราเอาคืน เอาคืน แหมไม่ได้เอาคืนครับ ชนะไปนะครับ เสียงดนตรีอาจจะดังไปหน่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวปรับให้ นี่นะฮะ เราก็ชนะไปนะฮะ ได้อันดับหนึ่งนะ ยิงไปสี่ครับ รถถังอีกหนึ่ง ร้อยสามสิบนะครับ ได้ดาวมาร้อยสามสิบ เสียงอาจจะดังไปนิดนึงนะครับเมื่อกี้นะ เดี๋ยวปรับเสียงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรยังไงบ้าง เรามาเริ่มจากนะครับ เมนูด้านบนนะฮะ ที่คำว่า Player ของเรานะครับ นี่นะครับ นี่คือ Player ของเรานะครับ ก็คือชื่อของเรานั่นเอง สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้นะ แล้วก็ back กลับไปครับ แล้วเรามาดู การตั้งค่าต่างๆนะครับ เดี๋ยวเริ่มไปที่เสียงก่อน เสียงมันดังไปนะครับ เดี๋ยวลดลงเลยสักเจ็ดสิบ นี่นะครับ อันนี้คือปรับเสียง ส่วน language นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ มีแต่ภาษาอังกฤษนะครับ ที่เราพอจะเข้าใจหรือว่าใครเข้าใจภาษาอื่นก็ลองกันดูได้นะครับ ปุ่ม Control ครับ อันนี้ก็ใช้ Control แบบ standard ที่เขามีมาเลยนะครับ เป็นมาตรฐานที่ที่ที่เกมมาสอนใครจะปรับนะครับ ปรับแต่งอะไรยังไงก็ก็ลองดูนะครับ ตรงนี้ได้นะนะครับ โอเค ส่วนมาดูกราฟิกครับ กราฟิกเมื่อกี้นะครับ มี low แล้วก็ medium แล้วก็ high นะครับ นี่นะครับ เครื่องใครได้ได้แค่ไหนก็ลองดูนะครับ นี่ low นะครับ เมื่อกี้นะ อันนี้ medium แล้วก็ high นะครับจะมาดูกันว่าระดับ high จะมีภาพสวยแค่ไหนนี่นะครับ นี่คือภาพระดับ high นะครับ เสียงดนตรียังดังอยู่นะ ใช่ไหม เสียงดนตรียังดังอยู่มากเลยเดี๋ยว ขอปรับลงหน่อยก็แล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวโอเค ปรับเสียง music ลงเลยนะครับสัก อ่าหกสิบนะครับ โอเค นี่นะครับ เรามาดูเครื่องบินของเรานี่นะครับ นี่ครับ ดูโดยรอบเลย อันนี้หมุนดูได้โดยรอบเลยนะครับ นี่ครับ ความสวยงามแล้วก็ความสมจริง นี่นะฮะ จรวดของเรา นี่ครับ เป็นจรวดที่มียิงทั้งรถถังแล้วก็ยิงเครื่องบินด้วยกันนะฮะ นี่นะครับ นี่คือความสวยงามนั่นเอง โอเค คราวนี้เราไปดูในส่วนของเงินของเรานะครับ นี่ครับ ฝั่งขวาบนครับ มีเงินอยู่ทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ แล้วก็ทองอีก สามร้อย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเครื่องบินของเรานั้นนะครับ ในโรงเก็บเครื่องบินเรามีทั้งหมด สองลำนะครับ ตอนนี้ก็คือลำนี้กับลำนี้นะครับ ซึ่งเป็นลำเดียวกันนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูที่ Customize นะครับ นี่นะ นะครับ เป็นเครื่องบินนะครับ สัญชาตินะครับ สหราชอาณาจักรนะครับ United Kingdom นั่นเองนะครับ เป็นสหราชอาณาจักรนะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้ นี่นะครับ นี่นะ แต่ว่าการเปลี่ยนสีนั้นต้องใช้ทองถึง หนึ่งพัน นะครับ นี่นะครับ เรามีทองแค่ สามร้อย นะ นี่นะฮะ ประมาณนี้ โอเค นี่นะครับ Hawker Hunter นะครับ นี่นะ คราวนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของการซื้อสล็อตเพิ่มนะครับ ก็คือเรามีทั้งหมดสองสล็อตแล้วเราก็ซื้อนะครับ ห้าพัน เราก็ซื้อไป แล้วก็ตอบ yes นะครับ คราวนี้เรามาดูเครื่องบิน เครื่องบินจะมีให้เราเลือกทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ครับ ใน store นะครับ มีทั้งหมด นี่คือลำลำแรกนะครับที่มีนะครับ ลำที่สองครับ นี่ครับ นะครับ ลำลำแรกของเรานะครับ มีค่า เอช พี ห้าร้อยห้าสิบ ครับ ความเร็ว เจ็ดร้อยสามสิบเก้า นะครับ น้ำมัน หนึ่งร้อย นะครับ มีน้ำหนัก ห้าพัน นะครับ ห้าพันสองร้อย ส่วนลำที่สองนะครับ นะครับ เอ็ม ไอ จี นะครับ หนึ่งเก้า เอ็ม พี นะครับ ตัวนี้ดูคลาสสิกนะครับ มีพลัง เอช พี ถึง หกร้อย นะครับ ความเร็วแค่ เจ็ดร้อยสิบเอ็ด เท่านั้นนะครับ แล้วก็มีน้ำมันที่เยอะกว่านะครับ นี่นะฮะ แล้วอีกลำที่สาม นี่ครับ เอฟ หนึ่งศูนย์หนึ่ง บี ครับ Voodoo ตัวนี้นะครับ ใช้ทองถึง สองพัน เลยนะฮะ นี่นะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาซื้อลำนี้นะครับ ซึ่งใช้เป็นเงินเพียง สี่พัน เราก็ซื้อไป คราวนี้เรามาเพิ่มสล็อตให้เขานะครับ นี่ นี่นะครับ เราจะเพิ่มสล็อตเป็นยิงรถถังไหม หรือว่าจะเพิ่มเป็นยิงจรวดใส่เครื่องบินอย่างเดียวเลยนะฮะ เราก็จัดไปนะครับ แบบนี้เลย นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ ยังไม่อัปเกรดนะครับ ยังไม่มีการอัปเกรดใดๆนะ ถ้าอัปเกรดก็นี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ อัปเกรดความแรงครับ damage ระยะนะครับ แล้วก็ความเร็วของเครื่องบินนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่อัปเกรดนะ นี่นะครับ ใครที่มีตังพอก็ค่อยอัปเกรดอีกทีนึงนะเอโอเค คราวนี้มาเรามาเพิ่มให้กับจรวดของเรานะครับ ลำที่สองนะครับ นี่นะ มาเราเปลี่ยนจากจรวดตัวนี้นะครับ เอาออกไป ได้ไหม ไม่ได้นะ ได้หรอ อ๋อ มาซื้อก่อนครับ มา นี่ครับ ซื้อเหมือนกัน เอาจรวดตัวนี้เลยนะครับ อ่า นี่ครับ เพิ่มเข้าไปครับ นี่ครับ เป็นสำหรับยิงจรวด ยิงเครื่องบินนะครับ จรวดยิงเครื่องบินอย่างเดียวเลยนะครับ นี่นะ ยังไม่อัปเกรดนะ นี่นะครับ มา เรามาดูลำแรก ลำแรกของเรานี่จะมีจรวดนะครับ จะมีขีปนาวุธที่ยิงรถถังได้นะครับ อันที่สอง อันนี้เอาแบบจรวดเพียวๆนะครับ อันที่สามก็จรวดแบบเพียวๆ แต่ว่าเดี๋ยวลองขับตัวนี้ให้ดูนะครับ นี่นะฮะ เอ็ม ไอ จี นะครับ หนึ่งเก้า พี เอ็ม Farmer นี่นะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย
Captain, plane ready for takeoff.
นี่คือกราฟิกแบบ High นะครับ รู้สึกว่าจะมีเม็ดฝนเพิ่มเข้ามานะ แต่ว่าเครื่องดูกระตุกเลยทีเดียวนะฮะ ได้ไหม มาแล้วนะฮะ มาแล้วครับ ภาพสวยมากนะครับ แต่ว่า กราฟิกดูกระตุกขึ้นมาเลยทันทีนะฮะ เรามาดูนะครับว่า นี่ครับอยู่ฝั่งซ้าย เอียงตัวไหมฮะ สี่กิโลเมตร มีทั้งหมด อ่า เดี๋ยวครับ เจอแล้วฮะ อยู่ในวิถีแล้วฮะ เรียบร้อยไปหนึ่งครับ เราจะไม่เล่นกับรถถังนะ เพราะว่า เราไม่มี โดนไหม โดนฮะ แต่ไม่ใช่เรายิง ตอนนี้มันอยู่ข้างหลังเราเต็มเลยฮะ เอาแล้วครับ ไป ข้างบนฮะ โดนไหม
Critical speed.
ไม่โดน
Critical speed.
โดนไหมโดนนะฮะ
Over G.
เต็มเต็ม ตอนนี้ลูกกระสุนเราใกล้หมดยัง เหลือหนึ่งลูกครับ
Critical speed.
ข้างบนเจอมา เรียบร้อยฮะ นี่ครับ เราสามารถ
Critical speed.
ลงไปเพิ่มจรวดเราตรงนี้ได้นะฮะ ต้องลดสปีดลงนะฮะ เวลาไปครับ ต้องลดสปีดลง
You're flying too low. Head upwards. Plane fixed, fueled, and ready to go.
ครบครับแปดลูก
We're getting reports on dangerously low altitudes. Be careful.
อยู่ข้างหน้าครับ สามกิโลเมตร สองกิโลเจอแล้ว โดนยิงฮะโอ้โหเราโดนยิง โอ้โห พอปรับกราฟิกให้ไฮแล้วรู้สึกว่ากระตุกนะฮะกระตุกขึ้นนะ แต่ไม่เป็นไรฮะ ภาพสวยมากนะครับ สำหรับเกมบนมือถือที่แบบภาพสวยมากนะครับ แต่ว่าต้องลองปรับนะใครที่ ไม่ถึงก็ปรับเป็นโล ลองดูได้นะครับ หรือว่ามีเดียมแล้วแต่นะครับเครื่องไหน เครื่องใครที่แบบ
Number one, head to higher altitudes. You're flying dangerously low.
ข้างล่างมีจรวดเราไม่ยิงนะ เรามีรถถัง เราไม่ได้มีจรวดยิงรถถังนะเราจัดไปสองลูกครับ
Hit.
เรียบร้อย อ๋อไปไหนแล้วอ๋อโดนยิงมาแล้วหรือเปล่า อ๋อนี่ครับ โดนไหมดัก
Hit.
ดักรอนะ
Critical speed. Over G. Radar emission. Hit. Critical speed.
ไว้เราโดนยิงไปแล้วนะฮะเมื่อกี้ ที่มันโฉบมายิงเรานะ ตามครับสองกิโล
Hit.
เรียบร้อย
Mission over. All pilots back to base.
โอ้โห เราโดนยิงนี่ฮะเราจัดไปทั้งหมด เจ็ดตัวครับเจ็ดลำนั่นเองนะครับ นี่เลยนะฮะ โอ้สุดยอดไปเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Sky Combat นะครับ เดี๋ยวเรามารับรางวัลกัน นี่นะครับ ก็ต้องพยายามสะสมทองนะครับสำหรับ ใครที่อยากจะได้นะครับ เครื่องบินนะครับ นี่ครับลำนี้ครับสีม่วงเลยนะครับ นี่นะฮะสีม่วงในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะ ส่วนตัวเครื่องบินนี่สวยมากนะครับนี่ครับ นี่เลยนะครับ ความเร็วที่ แปดร้อย เลยนะ กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ โอ้โห เร็วสุดๆนะครับ ราคา สองพัน ทองนั่นเองนะครับ ก็โอเคครับ ประมาณนี้ครับสำหรับเกม Sky Combat นะฮะ ใครที่ชื่นชอบเกมสไตล์ ขับเครื่องบินยิงกันก็ นะครับ มีลิงก์ให้ดาวน์โหลดด้านล่างนะครับ ตอนนี้ยังเป็น ช่วงทดสอบในการเล่นอยู่นะฮะ นะฮะ ยัง สามารถดาวน์โหลดเล่นกันได้นะครับ ทุกคนเลยนะครับ โอเคครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามนะฝากกดติดตามทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ไปพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
Captain, plane ready for takeoff.
Critical speed. Hit.
Number one, head to higher altitudes. You're flying dangerously low. We're getting reports on dangerously low altitudes. Be careful. You're flying too low.
Hit.
Head upward.
Pull up, pull up.
Number one, head to higher altitudes. You're flying dangerously low. You're flying too low. Head upwards. We're getting reports on dangerously low altitudes.
Hit. Pull up, pull up.
Be careful.
Critical speed. Critical speed. Critical speed. Radar emission. Radar emission. Critical speed. Radar emission. Hit. Hit. Hit.
New orders. Return to base. Head back now.
Hit.